ครับ สวัสดีพี่น้องครับ นี่เป็นไฮ่มันนะครับ ไฮ่มันของพี่น้องนะครับ มันงามครับปีนี้ นี่ มันงามเนาะ ปลูกหม่องใดก็งามเบิดครับพี่น้อง มันปีนี้ครับ คือว่าครับ แถวนี้เนาะ สมัยก่อนเนาะครับเนาะ เป็นป่าดงดิบเด้ครับ เป็นป่า คนสิบ่กล้ามานะครับ เพราะว่าจากหม่องนี้ไป เข้าไปในบ้านก็ประมาณสัก 2 โลนะครับ 2 กิโลนะครับพี่น้อง บ้านนี้ แต่ก่อนดงดิบ มีกระรอกกระแต ไก่ป่า มีหมูป่า มีหมดนะครับ แถวนี้ บ่มีคนกล้าผ่าน ย่างผ่านนะครับ มันเป็นป่าดงดิบนะครับ ตั๊กแตนตัวใหญ่ ตัวเขียวตัวใหญ่นะครับ ตั๊กแตนอีโม่เขาเอิ้น ก็มีตั๊กแตนขี้โก ตัวใหญ่นั่นพี่น้อง สมัยตั๊กแตนโบราณเนาะครับเนาะ มีหลายครับแต่กี้ บ้านนี้นี่ ซุมื้อนี้ป่าดงดิบบ่มีแล้วครับ ปลูกมันกันไปเบิดนะครับ พากันถาง ถางแล้วจับจองกันแล้วก็ปลูกมันกันนะครับ ปลูกมันงามนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าดินป่าดงดิบนี่มันเป็นดินเก่านะครับ ดินเก่า ดินในป่า ปลูกมันก็งาม ปลูกหยังก็งามไป เว้าง่ายๆ ปลูกบักแตงนี่ ปลูกบักแตงก็งามนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพี่น้องก็บ่นิยมกันปลูกกันซุมื้อนี่ บ่คือสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนนี่ปลูกบักแตง บักแตงโบราณนะพี่น้องเนาะ บักแตงโบราณหลายแถวนี่ ปลูกขึ้น ปลูกไว้หม่องใดก็งามนะครับ บักแตงโบราณสมัยก่อน หน่วยใหญ่ๆ นะครับ หน่วยใหญ่ กินแล้วก็แซ่บนะครับ บักแตงโบราณสมัยก่อนนี่นิยมปลูกกัน แต่ว่าซุมื้อนี่บ่ค่อยปลูกกันแล้วนะครับ หาซื้อกินดีกว่าครับ เพราะว่าบักแตงในตลาดก็หลายนะครับ บ้านนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังกันหลายครับ นี่ครับ ปลูกมัน มันนี่นิยมปลูกกันหลายครับ แถวนี้ปลูก ก็ทำการเกษตรส่วนมากสิปลูกมันกันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ มันสิงามนะครับ ปลูกไปจั่งใดก็งามนะครับ มัน เพราะว่าดินมันดีอยู่แล้วนะครับ บ้านมื้อนี้ผมมาเบิ่งอัน มาสำรวจเบิ่งป่ามันแล้วนะครับ บ้านนี้ครับ ผมก็สิเข้าไปในป่านี่นะครับ ป่าด้านหลังของผมนี่นะครับ ไปเก็บเห็ดลองเบิ่งนะครับ ไปเก็บเห็ดลองเบิ่ง อันพี่น้องอัน พวกอันเพิ่นเคยมาเนาะ เพิ่นเข้าไปเก็บเห็ด เพิ่นมาคราวเดียวเพิ่นก็ได้เป็นกะต่าสองกะต่าเนาะ แต่ว่าอันผมลองเข้าไปเบิ่งแล้วติ ลองเข้าไปเบิ่งในป่านี่ เห็ดบ่มีแหม เห็ดบ่มี มีแต่ยุง ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ระวังนะครับ ผมสิบอกให้อันยุงลายนะครับ เข้าไปในป่านะครับ ป่าดงดิบนี่แหละ ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ไข้เลือดออกเด้พี่น้อง ระวังให้ดี เขาไปเก็บเห็ดนี่ต้องทายาซะก่อนครับ ทายากันยุง ทาน้ำหน้าน้ำตาซะก่อนนะครับ ก่อนที่เข้าไปในป่านะครับ เพราะว่ายุงลายมันหลาย ช่วงนี้ยุงหลายนะครับ พี่น้อง อันตรายนะครับ นี่ก็ป่าหนึ่งนะครับ ป่านี่ก็ป่าใหญ่ที่นี่ ป่าฝั่งนี่ นี่ป่าหนึ่งก็ใหญ่นะครับ เป็นป่า บอกเป็นป่าดงดิบเก่านั่นล่ะ แต่ว่าพี่น้องบ่ทันถาง บ่ทันบุกเบิก จ่งไว้ให้เป็นป่า จ่งไว้ให้พี่น้องเก็บเห็ด บอกง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากที่ปลูกมันกันนะครับ ปลูกมันหลายนะครับ แถวนี้ปลูกมันกันไปเบิดนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยามใดก็งามครับ มีราคาพอปีนี้ 3 บาท 3 บาท 40 50 นะครับ ต่อกิโลนะครับ มันงามนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ผมก็ ครับ เปิดป่ามันนี่ครับ ก็เพิ่นก็มีเถียงหน้า เถียงของเพิ่นนะครับ เวลาเฮ็ด ปลูกมันแล้วแม่นบ่ล่ะครับ ปลูกมันปลูกใด เวลาพักเที่ยงก็มากินข้าวหม่องนี้นะครับ นี่เถียงครับ เถียงไฮ่มันเนาะครับเนาะ ก็มีถังน้ำ มีไหน้ำ มีถ้วย มีจานนั่นแหละครับ มีครบเบิดนั่นแหละครับ เวลาจะกินข้าวกินปลาตอนเที่ยงนะครับ เพราะว่าปลูกมันแล้วนะครับ เสียหญ้ามันนะครับ พี่น้อง ปีนี้ ช่วงนี้ สมัยซุมื้อนี้บ่เสียกันนี่ครับ เสียหญ้าได้หญ้านั่นแหละครับ บ่เสียกันนะครับ ซุมื้อนี้ใช้ยากันไปเบิดนะครับ ยาพ่นเอา ยาฉีดกันครับ มันจึงอยู่ สิไปงมเสียอยู่คือสมัยโบราณนะครับ บ่ทันนะครับ หญ้ามันขึ้นไวนะครับ พี่น้องนี่ ครับ รูปแบบของเกษตรกรบ้านของเฮานะครับเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเถียง เป็นเถียงน้อยนะครับ เถียงพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เวลาเฮาเฮ็ดงานเมื่อย ปลูกมันเมื่อย เฮากลับมาพักนี่ มานอนนี่ บางเทื่อมันเมื่อยหลายก็มานอนนี่ครับ นอนนี่ก็นอนค่ำก็ บางเทื่อก็หลับไปนะครับ นี่แหละครับ เป็นรูปแบบของชีวิตบ้านนอกบ้านนอกนะครับ พี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านนอกเฮามันก็เป็นแนวนี้แหละครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่ ลมนะครับ บรรยากาศดีช่วงนี้ บ่คือในกรุงเทพฯเด้ครับ ในกรุงเทพฯนี่โอ้ย นะครับ คนก็คนหลายนะครับ คนก็ย่างไปย่างมารถลาก็หลาย ตึก ลมก็บ่ค่อยมีดอกนะครับ เพราะว่าตึกมันสูงหลายนะครับ ในกรุงเทพฯเฮานะครับ นี่นะครับ บ้านนอกบ้านนอกเฮานี่อากาศดีแล้วนะครับ นี่อากาศดีแล้ว ลมเย็นสบายสบาย ก็ผิดแต่ว่าเนี่ยเข้าไปในป่าตรงนั้นแหละครับ นั่นป่านั่น ยุงมันหลายนะครับพี่น้องนะ ยุงลายหลาย แต่ว่ากันมานอนเล่นอยู่จังซี่นะครับ นอนเล่นอยู่เถียงจังซี่ ยุงบ่ค่อยมีเด้บ้านนี้ อากาศมันดีเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศของบ้านนอกเฮานะครับ ครับ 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 วันนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ
อันพี่น้องแนมเบิ่งฟ้า บ่แม่นมันขี้มูกจุจีนะครับ เป็นโดรนน้อยๆ กำลังบินอยู่ข้างบนนะพี่น้อง